ครับ
เท้าเป็นไงบ้างคะเจ็บยังไงบ้างตอนนี้
หายแล้วครับตายหายแล้วครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้ <laughs> เท่านี้เดียว
มันเกิดมาจากอะไรเอ่ยเต้ย
เกิดมาจากบู๊ครับเป็นซีนบู๊ในบางระจันต้องลงไปบู๊ในน้ำเนาะมันก็เลยโดนอะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้น้ำซึ่งถ้าเราใส่รองเท้าลงไปบู๊มันก็จะเคลื่อนไหวยาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะในนั้นก็จะมีพวกโคลนอะไรเงี้ยมันดูดลงไปครึ่งแข้งแล้วเราก็เลยต้องถอดรองเท้าบู๊ครับ แล้วมัน ต้องวิ่งขึ้นจากน้ำด้วย มันเลยทำให้แบบเราไม่รู้ว่าโดนอะไรเลย พอขึ้นมาเสร็จ เลือดไหลละ ยาวเลย
ตอนอยู่ในน้ำเราเจ็บไหมอะคะ
ไม่เจ็บเลยครับ ขึ้นมาเห็นเลือดแค่นั้นอ้าเลยไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรนะครับ แผลก็ประมาณครึ่งครึ่งนิ้วได้ครับ แต่มันก็มันลึกครับ มันลึกอยู่ แต่ตอนนี้ก็สมานเรียบร้อยละผ่านไป2 อาทิตย์ละอาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์อะไรนะครับ
ได้ไปหาหมอไหม
หาครับ หมอฉีดยาให้เรียบร้อยแล้วครับ
เย็บไหม
ไม่เย็บครับ ไม่เย็บไม่เย็บ
ไม่กลัวเราติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
หมอบอกว่ามันไม่อันตรายถึงขนาดนั้นครับ ถ้าไม่เย็บก็ไม่เป็นไรครับ
แต่ตอนนี้คือแห้งสนิทแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมถ่ายต่อครับเหลืออีก2 คิวก็ปิดกล้องแล้วครับ บางระจัน
อืมอย่างนี้เราต้องระวังตัวแบบ save อะไรเพิ่มเติมไหมคะเต้ย
คือลุยมาขนาดนี้แล้ว ก็เอาให้ถึงที่สุดเลยดีกว่าครับ
เนาะ
เออใช่เพื่อแฟนๆละครครับ
ปิดตัว
ทางช่อง 3
ก็ชมว่าเออเราเป็นนักแสดงที่สปิริตสูงอะไรอย่าง
ครับ โอ้มีทุกคนเลยครับในกองบางระจันอย่างพี่ปั้นจันก็เพิ่งตกม้าไปเนาะตกม้าเสร็จทำแผลเสร็จก็ถ่ายต่อครับ คือทุกคนมีความเป็นสปิริตทุกคนเลย ไม่ว่าใครจะได้รับอุบัติเหตุ ใครถ่ายไหวก็คือไหว ครับ
อ่ะ
สู้
สู้ครับ
อ่ะ
ล่าสุดค่ะที่ไปบวงสรวงกำไลมาศมา feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับ ก็ดีเนาะเขาก็ไม่น่าเชื่อ อ่านทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่น่าเชื่อว่า จะเข้ากันได้ ซึ่งเราก็อายุน้อยขนาดนี้ แต่ก็ต้องไปดูอีกทีในภาพเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงครับ
เขาเริ่มถ่ายทำหรือยัง
เริ่มถ่ายแล้วครับ วันนี้คิวที่2ครับ แต่ว่าเขาถ่ายฝั่งพี่ยาย่าหญิงก่อนครับ
เป็นความหนักใจในส่วนไหนบ้างไหมคะเต้ย ได้ร่วมงานกับพี่เจนนี่
หนักใจ
หนักใจตรงไหนบ้าง
ผมหนักใจในบทผมดีกว่าครับ เพราะว่าผมต้องเล่นเป็นปัจจุบันเนาะ
นะคะ
มันต้องมี character อะไรที่มันแตกต่างออกไป ไม่ว่าจะเป็น ทางกายภาพแล้วก็ด้านภาษา มันซึ่งแตกต่างจาก ที่ผมเคยเล่นมานานแสนนานก็คือพีเรียด ต้องตัดออกไปให้ได้ครับ ทางพี่ถาก็บอกค่อยๆเอาออก ค่อยๆเอาออกครับ
รู้สึกยังไงคะกดดันไหมคะที่เราจะต้องมาเล่นกับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่เจนนี่แล้วก็พี่จุ๋ยด้วย
กดดันครับ แต่กดดันไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ มีแต่ทำให้ตัวเองแย่ลง เราก็เลยต้องตั้งสติดีๆ แล้วก็ ทำกับของเราให้ดีที่สุด
มันก็มีกระแสออกมาว่าเราแบบใหม่เกินไปที่จะไปประกบคู่กับรุ่นใหญ่อย่างพี่จุ๋ยพี่เจนนี่
ครับ อ๋อ อันนั้นก็ อยากให้ลองดูฝีมือผมก่อนในบางระจันครับ อยากให้ดูในบางระจันก่อน แล้วส่วนกำไรมาศผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
กลัวไหมคะว่าเขาจะแบบว่ามองว่าแบบเรายังไม่ถึงขั้นฝีมือเราแบบยังเด็กที่จะไม่ไปเทียบ
<laughs> นี่แหละครับอยากให้เปิดใจดูบางระจันก่อนอยากให้รู้ว่าฝีมือเป็นยังไงอะไรยังไงผมก็ยินดีรับฟังคำติชมทุกอย่างเลยครับแล้วก็ไปพัฒนาฝีมือต่อไปครับ
มีคนบอกว่าตอนเนี้ยเราแบบ
หน่อยหน่อยไหมไม่ครับไม่คือเราไม่เก็บมาคิดอยู่แล้วเรื่องที่มันเป็นแง่ลบกับเราแต่เราก็รับฟังแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขครับ
รู้สึกยังไงคะถ้าแบบมีคนจะแบบตั้งแง่เราอย่างนี้ก่อนละครยังไม่ทันได้ on air
ก็รอให้ละครออกก่อนครับ <laughs> ให้ละครออกก่อน
ก็มีคนบอกว่าตอนเนี้ยถึงเวลาของเราแล้วที่ช่องสามจะเตรียมดันเราแบบสุดๆเลย
เขาดันทุกคนครับเขาดันทุกคนจริงช่องสามเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันรักกันครับ
ประจวบเหมาะกับตอนนี้ที่เราแบบเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเวลาให้กับงานละครเต็มที่ช่องสามก็เลยจะดันเราเป็นพระเอกเต็มตัวเลย
ผมก็ทำเต็มที่ครับเขาให้โอกาสผมมาผมก็เต็มที่เพราะตอนนี้ผมก็ ทำภารกิจอย่างแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเรียนจบแล้ว ภารกิจที่สองก็คือต้อง หาเงินให้ได้เนาะให้ครอบครัวครับคุณพ่อคุณแม่
ไม่กดดันเนาะกับกระแสที่จะมาเนาะ
ไม่ครับไม่ครับทำเต็มที่อยู่แล้ว
เต้ยคะเห็นล่าสุดแบบว่าเราลงรูปคู่กับน้องสาวอะไรอย่างงี้แล้วแบบพวกพี่ๆในกองบรรณาจารย์ก็มาแซวอะไรอย่างงี้
อ๋อ ประจำครับพี่ปั้นจันเนี่ย มีพี่ปั้นจันครับตัวแซวเลยมีมาแซวแบบ น้องมีแฟนยังอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็ ธรรมดาเนาะพี่ชายก็ต้องห่วงน้องสาวอยู่แล้วมีน้องสาวคนเดียวด้วยเราก็รู้นิสัยพวกพี่ๆเขาเป็นยังไงเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอโทษนะพี่ปั้น <laughs> อะไรประมาณนี้
แบบว่าเราปั้นจันเขาแบบว่าได้มีแบบว่ามาจริงจังหรือเปล่าหรือว่าแค่แซวเล่น
แซวเล่นๆครับแซวเล่นๆ แซวเล่นๆพี่ปั้นจันเขาก็มีของเขาอยู่แล้วครับ
ๆเห็นอย่างพี่จ๊อบก็มาแซวด้วยเหมือนกัน
แซวเล่นๆครับเห็นคนนึงแซวทับมาอีกคนนึงเสริมตลอดคือกองบางระจันนี่คือใครล้มเนี่ยเหยียบทับอย่างเดียว
แต่ว่าเราห่วงน้องเราใช่ไหมคะ
<laughs> ห่วงครับห่วง
แล้วแบบว่าน้องเราแบบมีหนุ่มๆเข้ามาจีบอย่างนี้เราจะมีวิธีการสแกนยังไง
ไม่มีหรอกครับ <laughs> ไม่มีหรอก <laughs> ไม่มีใครมาจีบหรอกครับ
ไม่มีเข้ามาจีบหรือว่าไม่ช่วยสแกน โอเคค่ะ
<laughs> ครับ